ที่ผ่านมาผมได้แถลงข่าวพาดพิงท่านทำให้ท่านเสียหายทั้งที่ผมได้ข้อมูลมาที่มันไม่ถูกถ้วนถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ผมขอยอมรับผิดครับ วันที่ 29 ที่ผ่านมาผมก็ได้ไปลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วครับ ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับ ในการที่กล่าวพาดพิง ใส่ร้ายท่านหรือทำให้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสเสียหาย ผมมากราบขอขมา ท่านจากใจจริงครับท่านครับ
คุณกล่าวว่าไงล่ะจำได้ป่ะครับ
จำได้ครับท่านครับ
ลองเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังที่เหมือนวันที่คุณพูดนั่นแหละ
ครับผม ครับ ผมเคยกล่าวพาดพิงท่าน3เรื่องนะครับ คือเรื่องที่1คือเรื่องท่านต้องมลทินร้ายแรงให้ถูกราชการ เรื่องที่2เรื่องมอเตอร์ไซค์ไทเกอร์ เรื่องที่3บุกรุกป่าสงวนที่เมืองกาญครับ ข้อเท็จจริงก็คือผมได้ตรวจสอบมาแล้วว่าผมได้ข้อมูลมาไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ท่านไม่ได้มีความผิดดังที่ผมกล่าวเลยแม้แต่น้อยครับผมวันนี้ผมมากราบขอขมาท่านต่อหน้าสื่อมวลชนทุกท่าน จากใจจริงครับผม เพราะปกติผมก็เคารพนับถือท่านผมไม่ได้มีส่วนรู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ผมได้ผิดพลาดไปแล้ว ผมในฐานะเป็น เด็กรุ่นใหม่ก็กราบขอขมาท่านจากใจจริงนะครับกราบขอขมาท่านผ่านสื่อมวลชนครับ
ที่บอกว่าออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว อ้างอิงมาเมื่อกี้ฮะแสดงว่า สอบถามนะฮะว่าเรื่องที่กล่าวหาไปพรรคพลังประชารัฐมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ไม่มีครับเป็นการที่ผมมาแถลงเองครับ
งั้นทำไมต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วมาขอโทษ
ผมตั้งใจจะมาทำพรรคการเมืองตัวเองครับ เพราะผมอาจจะร่วมอุดมการณ์กับ บางคนไม่ได้แค่นั้นเองครับแต่ผมอยากมาทำด้วยตัวผมเอง นะครับผมเลยออกมาครับลาออกตั้งแต่วันที่ 9
บางคนนี่คือคุณธรรมนัส
ไม่ใช่ครับ ลึกกว่านั้นครับ
ลึกกว่านั้นนี่ใคร
แต่ผม ไม่ขออนุญาตเอ่ยท่านก็แล้วกันเพราะว่าเป็นแค่บุคคลแค่คนเดียวครับ
ในเรื่องที่ว่าต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐนี่มีรวมเรื่องที่กล่าวหาคุณเสรีพิศุทธ์ด้วย
ไม่มีครับ อันนี้ผมขอยอมรับผิดด้วยตัวผมเองครับผมก็แถลงในนามตัวผมอยู่แล้วครับวันที่ผมแถลงผมไม่ได้แถลงในนามพรรคอยู่แล้ว ตอนที่ผมกล่าวหาท่านเสรี
เพราะว่ากลัวจะมีการเกิดมีการฟ้องร้องกันและโยงมาถึงพรรคอะไรไม่ได้เกี่ยว
อ๋อไม่มีผลครับผมไม่ได้แถลงในนามพรรคอยู่แล้ว แล้ววันนี้ผมก็ได้ลาออกมาแล้วแล้วก็แสดงสถานะที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งไม่มีส่วนขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย วันนี้ผมมาจากใจจริงครับมาขอขมาท่านจากใจจริงครับ
ทำพรรคเองนี่พรรคอะไรฮะ
ผมตั้งชื่อว่าจะเป็นพรรคไทยสะออน ครับ สะออนแปลว่าปลาบปลื้มยินดีปรีดาครับแปลว่าประทับใจสุดๆครับ อย่างคนอีสานเขาเจอกันอย่างเงี้ยโอ้ยสะออนดิเงี้ยหมายความว่าโอ้ยินดีปรีดา ประทับใจมากอะไรเงี้ยผมเลยอยากจะให้มันเป็นการเมืองสร้างสรรค์จะทำการเมืองสีขาวครับเลยตั้งชื่อว่าพรรคไทยสะออน
ทำไมคุณวันนั้นคุณจะตะโกนว่า เสรีอุ้มเสรีอุ้มไม่ใช่เหรอ นะ ใช่ไหมแล้วผมอุ้มคุณหรือเปล่า
ครับไม่ได้อู้ครับท่านครับ
เอาละคุณไปฝากน้องๆแทนก็แล้วกัน นะ
อันนี้ก็
ทำไมผมยังไม่รู้จะให้อภัยคุณหรือเปล่าเลย ฮะ คุณด่าผมซะแต่ผมนั่งอยู่ในห้องประชุมคุณก็ด่าผมเอาทุจริตเรื่องนู้นทุจริตเรื่องนี้ นี่ยังมี กรรมาธิการผมคนหนึ่งนะกล่าวหาผมเหมือนคุณน่ะล่ะนะ เดี๋ยวต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ใช่ไหมที่คุณจะขอขมาเพราะคุณถูกผมฟ้องไปใช่ไหม
ก็ส่วนหนึ่งครับ
ถ้าผมไม่ฟ้องคุณก็คงไม่มาขอขมา
ตั้งใจจะมาขอขมา
อ๋อตั้งใจขอขมา ตั้งใจมาขอขมาหลังจากที่ถูกฟ้องไป2 คดีด้วยกัน ใช่ไหม สมควรไหมน้องสมควร
จะถอนฟ้อง
สมควรมาผมก็นี่กำลังถามว่าสมควรไหม โอ้ยด่าผมทุจริตไอ้นู่นไอ้นี่ต่างๆนะ น้องว่าไงนะ ผมยังไม่รู้เลยผมก็มาเห็นเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวกลับไปด่าผมต่อได้ไหมเนี่ย
จะฟ้องใหม่
เอาไปฝากน้องๆรับเดี๋ยวก็แปลว่าผม ให้อภัยแล้วสิ
จะถอนฟ้องไหมครับท่านเสรี
ไหนนะ ก็ไม่รู้เรื่องตอนนี้อยู่ที่ศาลอยู่ นะครับไอ้ที่ผมหาว่าผมทุจริตอะนะ
จะถอนฟ้อง
มีทีฮะ
จะถอนฟ้อง
อะไรฮะ
จะยอมรับคำขอโทษในวันนี้ไหมคะ
จะขอโทษอะไรไงพูดว่าแก้แค่นี้เหรอ มีอย่างอื่นไหม
ผมจะกราบขอโทษ
กราบขอโทษ กราบอะไร ฮะกราบเท้าคุณกล้ากราบเท้าผมเหรอ กล้ากลับเท้าแน่นะ
ท่านก็ต้องกล้าถอนฟ้องนะครับ
แต่ถ้าต้องกล้าถอนฟ้องผมว่า ผมไอ้ถอนฟ้องไม่ต้องกล้าหรอกก็ เขี่ยๆไว้ก็ได้ไม่เห็นมีอะไรเลย นะ คุณจะกล้ากราบเท้าต่อหน้าผู้สื่อข่าวแล้ว กล้าเอา
น้องน้องเสื้อดำหลบพี่ก้าวพี่หลบพี่ถอยหลังหน่อย พี่เล็กครับพี่เล็กครับ มือถือลงหน่อยข้างหน้าเสื้อดำ
ให้ตบหัวอีก อ้าวไปตั้งพรรคใหม่ให้เรียบร้อยกันแล้วกัน เมื่อ กล้ากราบเท้าผมนะต่อหน้าสื่อมวลชนนี้ผมก็จะไปถอนฟ้องให้2 คดีนะครับ นะครับ เอาละ ฝาก น้องๆรับแทนหน่อย ฝากน้องๆรับแทนหน่อย ก็โอเคตกลงเดี๋ยวผมจะถอนฟ้องให้2 คดีนะครับแล้วก็ อย่าไปทำกับคนอื่นอย่างนี้เป็นอีกเด็ดขาดนะครับ ผมเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ โอ้ ถ้าสมัยก่อนป่านนี้คุณไม่มีที่ยืนตรงนี้แล้วล่ะ นะ เอานะครับท่านผู้สื่อข่าวท่านเสียเวลากับผมมาเยอะแล้วผมก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ